สวัสดีครับ สมาชิกสูตรหวยบนดินทุกท่านนะครับ มาพบกับท่านสมาชิกท่านผู้ชมกันอีกครับ คลิปนี้ผมก็มีหวยฮานอย รอบ 18:30 น.งวดประจำวันที่ 6 พฤษภาคม 2563 ลงคลิปให้ท่านสมาชิกท่านผู้ชมที่กำลังหาข้อมูลแนวทางการซื้อสลากหวยฮานอย จะได้ดูเพื่อเป็นแนวทางนะครับ คำเตือนครับ คลิปวิดีโอนี้สรุปเลขเด่นหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วย หวยฮานอย จับคู่เด่นชุด 2 ตัว 3 ตัว เพื่อเป็นแนวทางการซื้อสลากหวยฮานอยเท่านั้น โปรดใช้สติพิจารณญาณในการรับชมนะครับ ขอบคุณครับ มาสรุปผลการออกสลากหวยฮานอยนะครับ ในงวดวันที่ 5 พฤษภาคม 2563 นะครับ ผลการออกรางวัลที่ 1 เลขท้าย 4 ตัว 6872 เลขท้าย 3 ตัวบนก็คือ 872 2 ตัวบนคือ 72 นะครับ ส่วนเลขท้าย 2 ตัวล่างออก 29 ครับ 29 เป็นเลขท้าย 2 ตัวล่าง นี่คือผลการออกสลากหวยฮานอยงวดวันที่ 5 เป็นหวยฮานอยรอบธรรมดารอบปกตินะครับ เวลา 18:30 น.ก็จะทราบผลกันในทุกๆวันนะครับสำหรับหวยฮานอยครับ มาดูสรุปเลขเด่นประจำหลักนะครับ ในงวดวันที่ 6 พฤษภาคม 2563 เลขหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วย ซึ่งเป็นเลขสูตรที่ได้คำนวณ เลขสูตรชนกันนะครับ เพราะว่าการคิดการคำนวณหาข้อมูล ก็ถือว่าเป็นการคำนวณตามสถิติ เลขที่ออกมาแล้วนะครับ เพื่อหาข้อมูลเลขเด่นประจำหลักนะครับ หลักร้อย นะคำนวณได้เลข 4 ตัวครับ คือ 1560 ครับ หลัก 10 คำนวณได้ 4 ตัวนะครับ 1560 นะครับ หลักหน่วยคำนวณได้ 4 ตัว เช่นเดียวครับ 1560 ท่านสมาชิกจะเห็นได้เลขหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยเป็นเลขคำนวณสูตรนะครับ เป็นสูตรเลขคำนวณได้ลงตัวเดียวกันนะครับ ทั้ง 4 ตัวนะครับ เป็นเลขตัวเดียวกันทั้ง 4 ตัว ได้ 1 ได้ 5 ได้ 6 ได้ 0 นะครับ นี่คือ เลขเด่นประจำหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยนะครับ ส่วนชุด 2 ตัวบนครับ ชุด 2 ตัวบนผมนำเลขหลัก 10 จับคู่กับชุด หลักหน่วยนะครับนะกับหลักหน่วยหลัก10 1560หลักหน่วย1560จับคู่เป็นชุด2ตัวนะครับ มาดูเลข1ตั้งวางหลัก10ครับจับคู่กับหลักหน่วยจะได้1 1 1 5 1 0 1 6นะครับ แล้วก็5วางหลัก10จับคู่กับหลักหน่วย จะได้5 1 5 5 5 6 5 0นะครับ เลข6วางหลัก10จับคู่กับหลักหน่วยจะได้6 1 6 5 6 6 6 0นะครับ เลข0วางหลัก10จับคู่กับหลักหน่วยครับจะได้0 1 0 5 0 6 0 0ทั้งหมดมีตัวเลขในกลุ่มนี้ทั้งหมดเป็นชุด2ตัวบนนะครับ16ชุดครับ16ชุดเป็นชุด2ตัวบนชุดตรงนะครับชุด2ตัวบนที่ผมได้สรุป ตัวเลข สูตรหลัก10หลักหน่วยหลักร้อยจับคู่ชุด ส่วนเลข ที่ดึงเด่นนะครับ ผมดึงเด่นหลักร้อย อยู่ที่2ตัวนะครับหลักร้อยเน้นอยู่ที่5กับ0นะครับ5กับ0ส่วนหลัก10นะครับหลัก10เน้นอยู่ที่1กับ0นะครับ1กับ0หลักหน่วย เน้นเด่นอยู่ที่5กับ6ครับ5กับ6นี่คือ หลักร้อยหลัก10หลักหน่วยจากการดึงเด่นนะครับดึงเด่นเป็นเลข ที่เด่นในตำแหน่งของแต่ละหลักนะครับส่วนชุดเด่น2ตัวบนครับชุดเด่น2ตัวบนที่ดึงจาก11ชุดนะครับ16ชุดนะครับที่ดึงจาก16ชุด ในชุด2ตัวบนครับดึงเด่นจาก16ชุดก็จะมีชุดที่เด่นที่ผมดึงออกมานะครับ สรุปออกมาเป็นชุดเด่นครับ ก็จะมีเลขชุด2ตัวบนนะครับชุดเด่นครับก็จะมี05 06 15 16นะครับ05 06 15 16นี่เป็นเลขเด่นชุด2ตัวบนครับ ส่วนชุด3ตัวบนนะครับชุด3ตัวบนผม เน้นหลักร้อยตัวเดียวนะครับคือเลข5ครับ หลักร้อยคือเลข5ตัวเดียวนะครับ จาก2ตัว4ตัว4เลข5เลขหลักร้อย4ตัว1560ครับ ดึงเน้น5กับ0แต่ว่าเน้น5นะครับเน้น5ตัวเดียวผมก็จับคู่กับ4ชุดนะครับ เป็น505 506 515 516นะครับ505 506 515 516ชุด3ตัวตรงมี4ชุดครับ ชุดนี้คือชุด3ตัวตรง4ชุดนะครับส่วนชุดเด่นครับ ชุดเด่นในชุด3ตัวบนนะครับชุด3ตัวบน515และ516ครับ515และ516นี่คือเป็นชุดเด่นนะครับชุดดึงเด่นแนว สำหรับชุด 3 ตัวครับส่วนชุดเดียวนะครับชุดเดียวที่เด่นนะครับเน้นชุดเดียวครับ516กะและเลข162ตัวบนนะครับ516ชุด3ตัวตรงนะครับและ162ตัวบนนะครับนี่คือ เลขดึงเด่นสรุปตัวเลขหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยทำสูตรจับคู่ชุด2ตัว3ตัว ได้ชุดเด่นที่สุดก็คือ516และ16นะครับนี่คือชุด2ตัว3ตัวบนสำหรับหวยฮานอยในงวดประจำวันที่ 6 พฤษภาคม 2563 นะครับ ขอบคุณสมาชิก สูตรหวยบนดินทุกท่านทุกคนนะครับที่เข้ามาติดตามรับชม สูตรหวยบนดินชอบแนวทางการคิดการคำนวณสูตรหวยที่ผมได้ลงคลิป ให้ท่านสมาชิกได้ดูเป็นแนวทางทั้งหวยฮานอยและสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ส่วนท่านที่ ยังไม่ชอบหวยฮานอยนะครับชอบสลากกินแบ่งรัฐบาลผมก็จะ ลงสูตรให้ท่านลงคลิปให้ท่านสมาชิกได้ดูไปเรื่อยนะครับจนถึงวันที่สลากกินแบ่งรัฐบาลจะออกครับ แต่ใน บางวันผมก็จะลงคลิปหวยฮานอยนะครับเป็นหลักนะครับเป็นหลักแล้วก็สลากกินแบ่งรัฐบาลก็จะมาลงสูตรการคำนวณหาเลขเด่นในแต่ละสูตรแต่ละสูตรในแต่ละคลิปนะครับลงให้ท่านสมาชิกท่านผู้ชมที่กำลังรอติดตามรับชม แนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาลจะได้หาข้อมูลเพื่อเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลในงวดประจำวันที่ 16 นะครับแต่นี่เป็นการ หวยฮานอยครับในรอบปกติรอบออกเวลา 18:30 น.ผมได้รวบรวมข้อมูลสูตรหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยเลขเด่นนะครับลงคลิปให้ท่านสมาชิก ได้ดูสำหรับท่านที่ชอบแนวทางหวยฮานอยนะครับขอให้สมาชิกสูตรหวยบนดินทุกท่านทุกคนนะครับ ที่ชอบแนวทางหวยฮานอยก็โชคดีทุกท่านนะครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ